การขุดบ่อบาดาลนี่เป็นแนวทางหนึ่งที่เกษตรกรในหลายพื้นที่ต้องนำมาใช้ในการรับมือกับปัญหาภัยแล้งนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาหลังจากขุดบ่อบาดาลคือมีต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ปัญหานี้ก็ยังแก้ไม่จบมีปัญหาใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก เพราะว่ามีความพยายามในการผลักดันจะให้มีการเก็บค่าน้ำที่นำมาใช้ในการทำการเกษตร เรื่องนี้ยังคงเป็นข้อถกเถียงกันยังไม่มีข้อสรุปนะคะ ติดตามจากรายงานของคุณกัญญารัตน์ รื่นใจ ศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติค่ะ
แท่งเสาวัดระดับน้ำตั้งเด่นอยู่กลางคลองส่งน้ำคะเชนอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรและกองกระสอบทรายที่อยู่หน้าประตูระบายน้ำบ่งบอกว่าอดีตที่นี่เคยมีน้ำมาก่อน แม้สภาพคลองจะแห้งแล้งแต่ห่างออกไปไม่ถึงสองร้อยเมตรพบต้นข้าวเขียวขจีบนทุ่งนาที่มีน้ำชุ่ม ซึ่งน้ำเหล่านี้ไม่ได้มาจากคลองชลประทานแต่มาจากบ่อบาดาลที่ชาวบ้านแลกมาด้วยต้นทุนที่ต้องจ่ายเพิ่ม
ถ้าจะเก็บจริงๆก็ก็ไม่ว่าอะไรนะ แต่ว่าขอให้ราคาข้าวอ่ะ ขึ้นให้มากกว่านี้อีกสักหน่อยนึง ให้ชาวนาอยู่ได้ เพราะปุ๋ยยาก็แพง
ขณะที่เกษตรกรบางรายที่อยู่ไกลจากคลองชลประทานและไม่มีบ่อบาดาลต้องจำใจปล่อยให้ที่นารกร้างเพราะไม่มั่นใจว่าจะมีน้ำใช้เพียงพอหากในอนาคตกรมชลประทานมีแนวคิดจะเก็บค่าน้ำทำการเกษตรก็ยินดีแต่ต้องมีการบริหารจัดการน้ำให้มีใช้ได้เพียงพอ
ปีที่แล้วเขาก็เคยบอกเราว่าน้ำจะมีพอมีพอนะครับเราทำนาได้บางทีเราก็เจอปัญหาภัยแล้งผลผลิตก็เสียหายแต่ถ้าจะเก็บค่าน้ำจริงๆอ่ะทางเกษตรกรเองก็ไม่ได้ขัดข้องเพียงแต่ว่าจะทำระบบไหน
การเก็บค่าน้ำเพื่อทำการเกษตรยังเป็นเพียงแนวคิดที่ต้องผ่านอีกหลายขั้นตอนตามกฎกระทรวงระเบียบหรือข้อบังคับของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติที่ต้องรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนและอยู่ใต้พระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำตามมาตรา สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง และต้องไม่ซ้ำเติมหรือเพิ่มภาระให้กับเกษตรกร หากมองถึงประโยชน์เป็นการประกันความเสี่ยงที่ประชาชนจะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีแต่ในมุมของทรัพยากรจะยิ่งเป็นการกระตุ้นให้คนใช้น้ำมากขึ้นกว่าเดิม
แค่คำนี้คำเดียวแล้วกันคำว่า น้ำเพื่อการดำรงชีพเนี่ยคืออะไรเนี่ยแค่ไหนคือการดำรงชีพ แล้ววัตถุประสงค์เนี่ยเอาเงินไปทำอะไรให้มันชัดเจน ถ้ามันชัดเจนแล้วสามารถที่จะทำความเข้าใจได้ในสังคม มันก็เก็บได้นะ แต่ว่า ถ้ามันไม่พร้อมมันไม่ไม่ควรเก็บ
จนถึงขณะนี้การเก็บค่าน้ำยังเป็นเพียงแนวคิดแต่สิ่งที่นักวิชาการกังวลหากเกิดขึ้นจริงในอนาคตหน่วยงานรัฐต้องทำให้โปร่งใสและวัตถุประสงค์ต้องชัดเจนเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งและเกิดปัญหาด้านต่างๆที่จะตามมากัญญารัตน์ เรือนใจศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติรายงาน